เหล่ากองทัพพันธมิตรที่ต้องการจะสั่นสะเทือนสั่นสะท้านโลกฮะ โดยปกติแล้วครับโจรสลัดแต่ละกลุ่มนั้นก็มั่นใจในกองกำลังของตัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มโจรสลัดกลุ่มไหน เลือกที่จะผูกพันธมิตรกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนั่นแสดงว่าเขากำลังวางแผนใหญ่ไว้อยู่ครับ และแผนการแต่ละแผนของเหล่ากลุ่มโจรสลัดหรือว่ากลุ่มเหล่าร้ายพวกนี้ครับ ถ้าเกิดว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็มันจะสั่นสะเทือนไปทั้งโลกเลยละฮะ และในคลิปนี้ครับก็จะมีทั้งหมด 10 กองทัพพันธมิตรนะครับที่จับมือร่วมมือกันครับ มีทั้งกลุ่มที่อยู่ในช่วงดำเนินการ และมีทั้งกลุ่มที่จับมือกันไปแล้ว แล้วก็สร้างข่าวคราวให้เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลยนะฮะ กลุ่มแรกเลยครับ4จักรพรรดิบิ๊กมัมและตระกูลวินสโมคครับที่กำลังจะจัดงานแต่งงานให้กับลูกของตัวเองครับเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกันครับแต่ว่าการจับมือกันครั้งนี้ครับต่างฝ่ายต่างหวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกันครับ ซึ่งมันก็ตรงกับคำพูดที่โรบินนั้นเคยเตือนลูฟี่ตอนที่ลูฟี่นั้นจับมือกับลอนะครับว่าการจับมือเป็นพันธมิตรกันระหว่างโจรสลัดเนี่ยครับมันไม่ได้สวยหรูกันอย่างที่คิด เพราะว่าการจับมือเป็นพันธมิตรกันครับมันมีโอกาสที่จะหักหลังกันได้ทุกเมื่อเลยฮะซึ่งคำพูดนี้การจับมือระหว่างบิ๊กมัมกับตระกูลวินสโมกเนี่ยก็เป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างดีเลยล่ะฮะการที่บิ๊กมัมนั้นวางแผนให้พุดดิ้งไปแต่งงานกับซันจิครั้งนี้ก็เป็นการแต่งงานทางการเมืองนะแต่ว่านี่ก็ไม่ใช่เป็นการแต่งงานทางการเมืองครั้งแรกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับบิ๊กมัมก็เคยพยายามที่จะบังคับลอร่าให้ไปแต่งงานกับใครบางคนครับซึ่งการแต่งงานครั้งนั้นครับบิ๊กมัมเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าลอร่าแต่งงานตามแผนที่เธอวางไว้แล้วเนี่ยเธอก็จะได้รับพลังมหาศาลมันเป็นพลังที่มากพอที่จะสามารถจัดการกับทั้งไคโดผมแดงหรือแม้แต่จัดการหนวดขาวได้เลยครับและเมื่อจัดการ4จักรพรรดิทั้งหมดแล้วครับเธอก็คงจะได้เป็นราชาโจรสลัดสมใจเธอไปแล้วล่ะฮะแต่ว่าในการแต่งงานทางการเมืองครั้งนั้นครับก็กลายเป็นว่าต้องล้มเหลวไปนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายลอร่านะที่หนีการแต่งงานไปซะอย่างนั้นนะฮะแต่เบื้องหลังการแต่งงานครั้งนี้ครับบิ๊กมัมเองนั้นไม่ได้อยากจะผูกพันธมิตรกับใครใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วครับบิ๊กมัมแค่อยากจะหวังกองทัพโคลนนิ่งแล้วก็พลังวิทยาศาสตร์ของตระกูลวินสโมกเท่านั้นนะฮะบิ๊กมัมก็เลยวางแผนที่ว่าหลังจากงานแต่งงานแล้วครับบิ๊กมัมก็จะฆ่าล้างตระกูลวินสโมกซะเลยครับคือบิ๊กมัมนี่แม่งใจคอได้แม่งโหดมากครับคิดจะฆ่านักฆ่าเลยนะครับคิดจะทำให้กองทัพผู้ชั่วร้ายเนี่ยครับล่มสลายด้วยน้ำมือของตัวเองฮะส่วนทางด้านวินสโมกจัดครับที่มีความฝันว่าอยากจะกลับมายึดครองนอร์ทบลูให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับก็เลยอยากจะได้คนที่ทรงพลังอย่างบิ๊กมัมมาเป็นพันธมิตรฮะก็เลยจัดการตกลงปรงใจครับส่งซันจิไปแต่งงานกับพุดดิ้งซะอย่างนั้นครับ <laughs> คือถ้าอยากได้พลังของบิ๊กมัมอะไรขนาดนั้นเนี่ยไม่เอาตัวเองไปเป็นสามีของบิ๊กมัมเลยนะครับ จะง่ายกว่าไหมล่ะฮะแต่ก็กลายเป็นว่าตระกูลวินสโมกทั้งตระกูลตอนนี้ครับกำลังถูก4จักรพรรดิบิ๊กมัมนั้นหลอกใช้มาตั้งแต่ต้นนะฮะสรุปนะครับในการจับมือเป็นพันธมิตรกันครั้งนี้ครับต่างฝ่ายต่างมีแผนที่ชั่วร้ายของตัวเองครับสำหรับบิ๊กมัมครับถ้าเกิดว่าแผนการครั้งนี้ของเธอสำเร็จครับเธอก็จะได้รับกองทัพโคลนนิ่งอันแข็งแกร่งและก็พลังวิทยาศาสตร์สุดก้าวหน้าของตระกูลวินสโมกไปใช้งานครับนั่นก็จะทำให้กองทัพของบิ๊กมัมนะครับแข็งแกร่งขึ้นจากเดิมมากมายเลยฮะ และถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นครับไอตัวบิ๊กมัมเองก็คงจะไปหาเรื่องละลาน4จักรพรรดิคนอื่น แล้วก็หาทางทำให้ตัวเองนั้นเป็นราชาโจรสลัดตามที่ใจหวังครับน่านน้ำท้องทะเลแห่งโลกใหม่นี่ก็คงจะสะเทือนเลื่อนลั่นกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนทางด้านตระกูลวินสโมคครับในกรณีที่ความตั้งใจของวินสโมกจัดนั้นเป็นจริงครับคือถ้าเกิดว่าบิ๊กมัมนั้นให้ความร่วมมือครับแล้วตระกูลวินสโมกนั้นสามารถกลับไปยึดครองนอร์ทบลูได้อีกครั้งหนึ่งฮะก็คงจะเป็นข่าวดังที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลกเหมือนกันนะครับเพราะจะกลายเป็นว่าทะเลนอร์ทบลูอันยิ่งใหญ่นะครับจะตกอยู่ภายใต้อำนาจกองทัพผู้ชั่วร้ายอีกครั้งหนึ่งฮะการจับมือกันระหว่างหนวดดำชิริวแล้วก็นักโทษแห่งคุกนรกอิมเพลดาวนะครับแก๊งนี้ทั้งแก๊งครับบอกเลยครับว่าทำให้รัฐบาลโลกและก็กองทัพเรือเนี่ยถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียวฮะความชั่วร้ายของหนวดดำนี่ไม่ต้องไปบรรยายอะไรกันมากนะครับเริ่มต้นด้วยการฆ่าเพื่อนสนิทของตัวเองครับซัดฮะหัวหน้าหน่วยที่ 4 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเพื่อแย่งชิงผลปีศาจยามิยามิที่ตัวเองอยากได้มากินซะอย่างนั้นนะแถมมันยังจับเอสไปส่งให้กับทหารเรือแล้วก็ทำให้เอสนั้นถูกอาคายนุฆ่าตายในเวลาต่อมาครับไอหมอนี่นี่กวนโอ้ยจริงๆฮะแล้วก็บุกเข้าไปที่คุกนรกครับ แล้วก็ไปเจอกับชิริวครับและตอนนั้นชิริวก็บอกว่าหนวดดำฉันรอคนอย่างนายมานานแล้วแล้วก็กลายเป็นว่าเข้าพวกหนวดดำแม่งเฉยเลยครับ <laughs> เข้าพวกกันแบบงงๆเลยนะฮะและหนวดดำก็เข้าไปถึงที่คุกนรกเลเวล 6 แห่งอิมเพลดาวครับแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้กับเหล่านักโทษในเลเวล 6 ว่าให้ฆ่ากันเองครับคนที่เหลือรอดจากการฆ่าล้างกันเองนะครับหนวดดำจะช่วยออกมาแล้วก็ให้เป็นพรรคพวกนะฮะคิดดูนะครับคือเอาเหล่าคนโฉดที่อยู่เหนือคนโฉดอีกทีมาเป็นพวกครับแม่งโหดโคตรๆนะจิตใจทำด้วยอะไรฮะเท่ากับว่าตัวเป้งๆของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำตอนนี้ครับก็จะมีทั้งตัวหนวดดำครับชิริวแห่งสายฝนครับโจรสลัดเรือรบยักษ์ซานฮวนวูฟครับราชาผู้ชั่วร้ายอาวาโร่ ปิซาโล่ครับจอเมไลบันโก้ช็อตครับแล้วก็นักล่าจันเซียวแคททาลีน่าดีวอนนะแต่ละตัวนี้ก็โหดๆทั้งนั้นนะเพราะว่าเหล่านักโทษที่อยู่ในคุกนรกเลเวล6เนี่ยครับเป็นคนที่ชั่วร้ายมากครับดื้อครับนิสัยไม่ดีขี้โกงไล่ฆ่าชาวบ้านเขาจนทำให้พวกรัฐบาลโลกแล้วก็กองทัพเรือนะครับอยากจะลบให้หายไปจากประวัติศาสตร์ไปเลยครับแต่กลายเป็นว่าไอ้หนวดดำนะครับไปเอาพวกนี้มาเป็นพวกแล้วก็อาละวาดไปเฉยเลยฮะหลังจากที่เหล่าคนโฉดพวกนี้ได้รวมพรรคพวกกันครับวีรกรรมแรกที่เขาได้ทำครับคือไปฆ่าหนวดขาวแล้วก็ชิงพลังของหนวดขาวมาครับและหลังจากนั้นครับก็ได้จัดการมัลโก้หัวหน้าหน่วยที่ 2 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวที่ต้องการจะไปแก้แค้นให้หนวดขาวครับก็โดนเล่นงานกลับมาเหมือนกันนะฮะและปัจจุบันนี้ครับก็เข้าไปยึดครองอาณาเขตของหนวดขาวครับจนทำให้ตัวหนวดดำเนี่ยได้กลายเป็น4จักรพรรดิคนปัจจุบันไปแล้วฮะและตัวหนวดดำเองก็ยังดำเนินแผนการต่อไปครับโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยอยากจะเป็นราชาโจรสลัดครับแต่ว่าแผนการของไอ้หมอนี่นี่ชั่วร้ายเกินคำบรรยายจริงๆฮะกองทัพพันธมิตรนินจาโจรสลัดมิงซามูไรครับ เป็นชื่อกองทัพที่น่ารักมากครับฟังดูตลกนิดๆนะฮะเป็นการจับมือแล้วก็รวบรวมกันจนเป็นกองทัพพันธมิตรจากหลากหลายสายพันธุ์กันเลยทีเดียวครับนินจาก็มีเผ่ามิงก็มานะซามูไรก็ยังมีเลยนะฮะโดยการจับมือกันครั้งนี้ครับศัตรูที่ถูกหมายหัวนั้นมีอยู่2คนครับนั่นก็คือไคโดแห่งร้อยอสูร1ใน4จักรพรรดิที่แข็งแกร่งครับแล้วก็โชกุนแห่งวาโนะคุนิครับและนี่ก็คือศัตรูตัวฉกาจของกลุ่มพันธมิตรกลุ่มนี้ครับที่จะต้องไปจัดการให้ได้นะฮะและถ้ากลุ่มพันธมิตรกลุ่มนี้สามารถทำภารกิจสำเร็จลุล่วงได้แล้วแล้วก็นี่รับรองครับว่าข่าวนี้ดังทั่วโลกแน่นอนครับสั่นสะเทือนไปทั่วโลกแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าไคโดนั้นถูกจัดการรวมถึงโชกุนแห่งวาโนะคุนิที่ถูกจัดการแล้วก็ประเทศของวาโนะคุนิที่ถูกปิดมานานครับก็จะถูกเปิดออกด้วยครับแน่นอนครับว่าภาคนี้นี่มันแน่ๆครับการันตีเลยนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นครับกลุ่มพันธมิตรกลุ่มนี้ก็แบ่งเป็น4ทีมหลักๆครับโดยทีมคีเนมอนครับก็จะไปรวบรวมเหล่าซามูไรที่พร้อมจะต่อต้านโชกุนครับที่วาโนะคุนินะฮะแล้วก็ทีมเฮียเนโกะมาโมชิครับก็จะไปตามหานกเฟนิกซ์มัลโก้ครับหัวหน้าหน่วยที่2ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวที่จะไปขอร้องให้มาช่วยเหลือในการต่อสู้กับไคโดครั้งนี้ครับส่วนทางด้านลูฟี่ครับก็กำลังไปช่วยเหลือซันจิอยู่ในปัจจุบันนี้ครับแล้วก็ทีมของรยุอินุเอราชิครับก็เฝ้ารักษาการอยู่ที่เกาะโซฮะกองทัพพันธมิตรกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับ <laughs> โดยผู้นำของกองทัพพันธมิตรนี้ครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับหมวกฟางลูฟี่ที่มีนิสัยใสซื่อบริสุทธิ์ครับไร้เดียงสาครับก็ซื่อจนเหมือนคนบ้าเลยนะแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าถึงแม้ว่าลูฟี่จะเป็นคนซื่อสักแค่ไหนครับแต่เขาก็ยังได้รับความเชื่อมั่นแล้วก็ได้รับความมั่นใจจากผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอย่างสุดซึ้งเลยฮะโดยกองทัพพันธมิตรกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับก็มีด้วยกันทั้งหมด7หน่วยครับโดยหมายเลขของแต่ละหน่วยนั้นก็ไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษครับเป็นการจับฉลากเอานะฮะโดยกลุ่มโจรสลัดพันธมิตรหน่วยแรกครับก็เป็นของกองโจรสลัดแสนงามครับชื่อนี้แรดมากครับบอกเลยครับมีสมาชิก75คนครับกัปตันก็คือม้าขาวคาเวนดิชครับหน่วยที่2ครับกลุ่มโจรสลัดบาโทคลับครับมีสมาชิก56คนกัปตันก็คือบาโทโลมิโอจอมกินคนครับหน่วยที่3กองทัพฮับโปซุยสมาชิกประมาณ 1,000 คนครับผู้นำก็คือดอนไซครับซึ่งก็เป็นผู้นำรุ่นที่13ต่อจากดอนชินเจาด้วยนะฮะกองกำลังหน่วยที่4ครับก็เป็นพันธมิตรนักต่อสู้ครับมีทั้งหมด4คนครับรวมไปด้วยอิเดโอครับบูกิลลี่ครับอับดุลลาแล้วก็เจตนะฮะ4คนนี้กองทัพพันธมิตรหน่วยที่5ครับก็เป็นกองทหารทอนตาครับเป็นเผ่าคนเล็กนั่นเองครับมีสมาชิกประมาณ200คนครับผู้เป็นหัวหน้าก็คือนักรบเลโอครับหน่วยที่6ครับก็มีกองกำลัง5คนครับฮัตลูดินนั่นเองครับฮัตลูดินเองก็มีเป้าหมายที่ใหญ่มากๆเหมือนกันครับคือต้องการจะเป็นราชาของเผ่าคนยักษ์นะฮะและสุดท้ายครับหน่วยที่7ครับกองเรือยอนต้ามาเลียครับมีสมาชิก 4,300 คนครับผู้นำก็คือนักผจญภัยและนักบุกเบิกโอลัมบัสนะฮะนี่ก็ถือได้ว่าเป็นกองกำลังที่ใหญ่มากๆเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่ากลุ่มของลูฟี่เนี่ยจะมาถึงจุดนี้นะ มีกองกำลังมีพันธมิตรเนี่ยเป็นหลายพันคนเลยนะครับแต่หลังจากที่กลุ่มพันธมิตรกลุ่มนี้ได้รวมตัวกันแล้วนะครับยังไม่ได้เดินทางไปด้วยกันครับต่างคนต่างแยกย้ายกันไปก่อนนะครับแต่เชื่อได้เลยครับว่าถ้ากองกำลังพันธมิตรกลุ่มหมวกฟางกลุ่มนี้เคลื่อนไหวหรือว่าไปอาละวาดที่ไหนฮะที่นั่นนี่เละแน่ครับผมโดยเฉพาะตัวบาร์โธโลมิโอนะครับนี่ก็เป็นขวัญใจตัวใหม่ของผมเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนี้นี่เก่งด้วยโหดด้วยและฮาด้วยนะ <laughs> การจับมือกันโดยบังเอิญในคุกนรกอิมเพลดาวครับประกอบไปด้วยลูฟี่ครับครอคโคไดจินเบอีวันคอฟแล้วก็บาร์กี้ครับเป็นการร่วมมือกันแบบงงๆครับซึ่งดูแต่ละคนแล้วเนี่ยไม่น่าจะเข้ากันเลยครับลูฟี่ครับเป็นศัตรูกับคร็อกโคไดมาก่อนครับมันมาร่วมมือกันซะอย่างนั้นนะเป้าหมายในการแหกคุกของคร็อกโคไดคือรู้ว่าสงครามใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นครับหวังที่จะไปตัดหัวหนวดขาวเพื่อล้างแค้นในอดีตครับส่วนทางด้านจินเบครับอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดเหมือนกับคร็อกโคไดครับต้องการที่จะไปมารินฟอร์ดหวังที่จะไปช่วยตัวเอสนะครับแล้วก็หวังที่จะไปช่วยหนวดขาวด้วยฮะก็อีกคนนึงจะไปฆ่าอีกคนนึงจะไปช่วยครับคือมันเข้ากันได้ยังไงก็ไม่รู้นะอันนี้ฮามากครับส่วนทางด้านอีวันคอฟครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในสงครามครั้งนี้ครับแต่ว่าต้องการที่จะช่วยลูฟี่นะครับเพราะเห็นว่าลูฟี่เนี่ยเป็นลูกชายของเพื่อนตัวเองนะครับก็เลยอยากจะช่วยเหลือลูฟี่และก็อยากจะปกป้องลูฟี่ครับเพราะการที่ลูฟี่ไปสงครามใหญ่ขนาดนี้ครับมีโอกาสที่ลูฟี่นั้นจะโดนเล่นงานแล้วก็เก็บเอาได้ง่ายๆครับอีวานคอฟก็เลยอยากจะไปปกป้องอยากจะไปคอยดูแลลูฟี่อย่างใกล้ชิดนะครับไม่รู้ว่าคิดอะไรกับลูฟี่หรือเปล่านะฮะและอีกอย่างนึงครับนั่นก็คือตอนแรกเนี่ยเข้าใจผิดว่าเอสนั้นเป็นลูกชายของดราก้อนด้วยเหมือนกันครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอสนั้นเป็นลูกชายของโรเจอร์ครับแล้วก็คนสุดท้ายครับบาร์กี้ฮะไอหมอนี่นี่ตัวฮาเลยฮะตอนแรกมันแหกคุกออกมาได้แล้วนะครับแต่พอมาเจอลูฟี่ครับก็เลยคิดจะหลอกใช้ลูฟี่ฮะคิดจะทิ้งให้ลูฟี่นั้นตกอยู่ในคุกนรกอิมเพลดาวเพียงคนเดียวนะครับแล้วตัวบาร์กี้นั้นก็จะหาโอกาสหนีออกมาครับแต่ก็กลายเป็นว่าร่วมหัวจมท้ายไปไหนมาไหนกับลูฟี่ด้วยกันซะอย่างนั้นฮะและทั้งหมดนี้ก็ร่วมมือกันจนหนีออกมาจากคุกนรกได้สำเร็จครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่มารีนฟอร์ดครับและแก๊งนี้ก็ไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้อีกมากมายเลยครับในสงครามมารีนฟอร์ดครั้งนี้ฮะการจับมือกันระหว่างบาร์กี้กับมิสเตอร์ทรีครับก็เป็นการจับมือของ2คู่หูคู่ป่วนคู่ฮาคู่ขี้ขลาดนะคือหนีเก่งกันทั้งคู่แล้วก็เจ้าเล่ห์พอกันทั้งคู่เลยนะฮะการจับมือกันของ2คนนี้ครับก็มีความคิดที่คล้ายๆกันครับคือต้องการจะทิ้งให้หมวกฟางนั้นเป็นตัวล่อในคุกนรกอิมเพลดาวครับแล้ว2คนนี้ก็จะหนีเอาตัวรอดกันแค่2คนก็พอนะ <laughs> ความคิดเป็นเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ2คนนี้ครับแล้วด้วยความที่โม้เก่งซุยเก่งโกหกเก่งของบากี้ฮะก็กลายเป็นว่าทำให้เหล่านักโทษในคุกนรกอิมเพลดาวนะครับเกิดความศรัทธาในตัวบากี้ขึ้นมาครับว่าเฮ้ยไอตัวบากี้เนี่ยมันเก่งซะเหลือเกินมันเป็นผู้กอบกู้ของเรา มันจะช่วยให้เราออกจากคุกนรกแห่งนี้ได้แล้วก็สรรเสริญบากี้กันใหญ่เลยครับก็การว่า บากี้หลังจากที่หนีออกมาจากคุกนรกอิมเพลดาวได้เนี่ยครับมุ่งหน้าไปที่มารินฟอร์ดครับก็ได้เหล่าลูกน้องจากคุกนรกอิมเพลดาวเนี่ยครับมาเป็นเข่งมาเป็นกองเลยครับพร้อมที่จะรับใช้บากี้นะฮะแล้วเมื่อไปถึงมารินฟอร์ดครับความลับของบากี้ก็เปิดเผยนะครับว่าอ๋อตัวบากี้เองเนี่ยจริงๆแล้วในอดีตนะเคยอยู่บนเรือของโรเจอร์เคยมีความสัมพันธ์ฉันพี่น้องกับแชงคูส4จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ครับก็เลยทำให้พวกรัฐบาลโลกนะพวกทหารเรือเนี่ยประเมินฝีมือของบากี้ไว้อย่างสูงนะครับแถมยังชักชวนบากี้ให้มาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะ <laughs> โด่งดังกันไปกันใหญ่แล้วนะครับสำหรับบากี้ครับในการจับมือกับมิสเตอร์ทรีนะฮะและปัจจุบันนี้ครับทั้งบากี้แล้วก็มิสเตอร์ทรีก็ยังคงจับมือเป็นพันธมิตรกันอย่างเหนียวแน่นนะครับกลายเป็นเพื่อนซี้กันไปซะแล้วนะฮะ ยูสทัสกัปตันคิดสแคตอาพูแล้วก็บาจิลโฮคินครับก็เคยเป็นกลุ่มพันธมิตรโจรสลัดที่เคยเป็นข่าวจนขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้วด้วยเหมือนกันครับโดยการจับมือของสามกัปตันที่มาจากยุคสมัยที่ชั่วร้ายที่สุด3คนนี้ครับเขาหมายหัวแชงคูสเอาไว้ฮะแต่ว่ายังไม่ทันได้เจอหน้าแชงคูสเลยครับได้เจอหน้า4จักรพรรดิไคโดซะก่อนฮะแล้วก็กลายเป็นว่าตัวคิดเองนะครับโดนเล่นงานสมอบครับส่วนตัวสแคตอาพูครับก็ตกลงปรงใจกลายเป็นลูกน้องของไคโดซะอย่างนั้นครับคืออันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าผิดคิวครับถ้าเกิดว่า3คนนี้เขาได้วางแผนนะครับดำเนินตามแผนที่เขาวางไว้ผมเชื่อว่าก็คงจะสร้างปัญหาให้กับแชงคูสได้เหมือนกันนะ <laughs> แต่กลายเป็นว่าผิดคิวนะครับอยู่ดีๆไคโดแม่งตกลงมาจากฟ้าครับแล้วก็มาเล่นงานไอ้3คนนี้แทนซะอย่างนั้นครับก็ฟาวไปนะครับสำหรับแผนการครั้งนี้ครับยังไม่ทันจะได้ฝากชื่อไว้บนโลกนี้ให้สะเทือนเลื่อนลั่นนะครับหมอบจมกองเลือดกันไปซะแล้วนะบากี้แล้วก็อันวีดาวครับจับมือร่วมมือกันเพื่อที่จะไปแก้แค้นลูฟี่ครับและเขาก็เกือบจะทำสำเร็จด้วยครับในการที่บากี้นั้นไปลอบโจมตีลูฟี่ครับเกือบที่จะตัดคอลูฟี่ได้แล้วนะครับแต่เสียดายครับที่ฟ้าผ่าลงมาก่อนนะครับลานประหารนั้นก็พังทลายลงมาครับแล้วตัวบากี้เองก็ถูกฟ้าผ่าอย่างเต็มที่ไม่เกรียมกันเลยทีเดียวครับก็เลยฆ่าไม่สำเร็จนะฮะถ้าเกิดว่าบากี้กับอันบีดาวนั้นสามารถฆ่าลูฟี่ได้สำเร็จครับก็คงจะเป็นข่าวดังหน้าหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับลูฟี่ก็เป็นข่าวใหญ่ในหมู่กองทัพเรือมาแล้วครับเพราะว่าจัดการกับโจรสลัดจอมวายร้ายทั้ง3คนนะฮะก็ทำให้กองทัพเรือนั้นเริ่มที่จะเพ่งเล็งกลุ่มลูฟี่ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะฮโฮดี้โจนจับมือกับฟานเดอร์เดเคนนะฮะสองคนนี้ครับก็เป็นจอมวายร้ายด้วยกันทั้งคู่ครับเริ่มที่ฟานเดอร์เดเคนฮะในอดีตนานมาแล้วครับบรรพบุรุษของฟานเดอร์เดเคนครับได้เดินทางมาที่เกาะเงือกแห่งนี้ครับเพื่อที่จะมาตามหาองค์หญิงเงือกที่สามารถควบคุมเจ้าทะเลได้ครับและปัจจุบันนี้ครับฟานเดอร์เดเคนก็ค้นพบพลังนั้นแล้วครับและพลังนั้นก็อยู่ในตัวของเงือกสาวสุดสวยอย่างชิราโฮชิครับก็ทำให้ฟานเดอร์เดเคนนั้นอยากจะได้ตัวชิราโฮชิมาครอบครองเป็นอย่างมากครับก็หวังทั้งสองอย่างเลยนะครับหวังอยากจะได้แฟน สาวๆสวยๆน่ารักน่ารักครับแล้วก็หวังที่จะครอบครองพลังที่สามารถควบคุมเจ้าทะเลได้ด้วยนะฮะก็เลยร่วมมือกับโฮดี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเป็นระยะเวลากว่า10 ปีแล้วนะครับที่ฟานเดอร์เดเคนนั้นพยายามที่จะขอแต่งงานกับชิราโฮชินะครับแต่ก็ทำไม่สำเร็จสักทีนะครับเขาก็เลยคิดว่าถ้าเขาไปร่วมมือกับโฮดี้เนี่ยแผนการของเขาเนี่ยน่าจะสำเร็จง่ายขึ้นนะฮะส่วนทางด้านโฮดี้ครับโฮดี้นั้นมีความเกรงกลัวในพลังของโปไซดอนนะครับก็เลยร่วมมือกับฟานเดอร์เดเคนให้ฟานเดอร์เดเคนนั้นจัดการกับพลังโปไซดอนไปครับส่วนตัวโฮดี้เองครับก็วางแผนที่จะยึดครองประเทศเงือกฮะต้องการที่จะจัดการกับราชวงศ์เนปจูนแล้วก็จะสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นราชาองค์ใหม่ของเกาะเงือกครับและหลังจากที่โฮดี้ได้เป็นราชาองค์ใหม่แล้วครับแผนการต่อไปที่โฮดี้วางไว้ก็คือจะไปเข้าร่วมงานประชุมโลกรีวารี่ครับเป็นการประชุมของเหล่าราชาที่4 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะก็เป็นการประชุมที่ใหญ่มากครับเหมือนกับฟุตบอลโลกเลยนะครับ4 ปีมีครั้งนะ ไอ้ที่มันอยากไปงานประชุมนี่คือมันไม่ได้คิดจะประชุมอะไรกับเขาหรอกนะครับคือมันจะไปฆ่าล้างราชาที่ไปงานประชุมนี้ครับดูแค่ความคิดของมันนะโหดเหี้ยมอำมหิตเกินคนจริงๆฮะเอ้ยมันไม่ใช่คนเนี่ยมันเป็นมนุษย์เงือกทุย <laughs> สรุปนะครับในการจับมือเป็นพันธมิตรของ2คนนี้ครับก็เรียกได้ว่าถ้ามันทำสำเร็จกันทั้ง2คนนี้ครับบอกเลยครับว่าโลกทั้งโลกนี่สะเทือนเลื่อนลั่นแน่นอนฮะเพราะว่าไอ้โฮดี้นี่ก็ต้องการจะไปฆ่าเหล่าราชานะที่ไปงานประชุมโลกนะส่วนตัวฟานเดอร์เดเคนก็หวังที่จะครอบครองพลังที่สามารถควบคุมเจ้าทะเลได้ครับและถ้าเกิดว่ามันครอบครองได้ตามที่ใจมันต้องการแล้วเนี่ยครับมันก็คงจะต้องเอาพลังนี้เนี่ยครับไปสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านชาวช่องเขาแน่ๆเลยแหละฮะลูฟี่จับมือกับลอก็เป็นอีกหนึ่งพันธมิตรครับที่เคยขึ้นข่าวหน้าหนึ่งมาแล้วฮะในการจับมือกันครั้งนี้ครับลอก็เป็นฝ่ายชักชวนลูฟี่นะครับให้มาร่วมมือกันครับโดยมีเป้าหมายก็คือหัวของไคโดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยใจจริงของลอนั้นหมายหัวของโดฟามิงโกไว้มากกว่านะฮะและการจับมือเป็นพันธมิตรโจรสลัดกันครั้งนี้ครับก็สร้างข่าวดังข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยครับโดย2คนนี้ครับจัดการกับปีศาจสวรรค์โดฟามิงโกได้ลงเฉยเลยฮะและแน่นอนครับว่าหลังจากที่จัดการกับโดฟามิงโกได้แล้วครับทั้งลูฟี่แล้วก็ลอก็ถูกเพ่งเล็งมากขึ้นครับ step แรกเลยคือถูกเพิ่มค่าหัวฮะกลายเป็นว่าทั้งสองคนนี้มีค่าหัวถึง500ล้านเข้าไปแล้วฮะแถมปัจจุบันนี้ครับสองคนนี้ก็ยังคงจับมือกันอยู่ครับแล้วก็ยังดำเนินแผนการในการล่าหัวไคโดกันอยู่ต่อไปครับและถ้าเกิดว่าล่าหัวไคโดได้สำเร็จครับจัดการกับไคโดได้สำเร็จครับมันจะต้องเป็นข่าวที่ดังไปทั่วโลกและ2คนนี้ก็จะต้องถูกเพิ่มค่าหัวขึ้นมาอีกหลายร้อยล้านเบลีเลยล่ะฮะก็จบไปแล้วนะครับกับการจับมือกันเป็นพันธมิตรของทั้ง10กลุ่มนี้ครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะรับชมรับฟังกันอย่างสนุกสนานนะไปดูที่สติกเกอร์ไลน์น้องแก้มป่องจอมป่วนกันหน่อยครับอยากซื้อก็ซื้อนะครับไม่อยากซื้อก็ต้องซื้อนะครับ <laughs> เอาละครับไปที่ถามดีๆตอบกวนๆกันเลยดีกว่าฮะคอมเมนต์แรกครับบอกว่าโปรดเราชอบว่าตอนที่นายงอนน้องพูดไม่เพราะอ่ะฮ่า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 เอ้าก็มาพูดไม่เพราะพูดไม่ดีผมก็ต้องงอนเนี่ยฮะอยู่ดีๆมาพูดคำหยาบในช่องผมได้ยังไงครับมันไม่ได้ครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยเด็กดูเยอะนะครับต้องพูดเพราะๆกันนิดนึงนะพอมาพูดไม่ดีเนี่ยผมก็ต้องงอนเป็นธรรมดานะ <laughs> โอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับตรงนี้ครับทีหลังก็ต้องพูดกันเพราะๆนิดนึงนะผมจะได้ไม่งอนนะ <laughs> พี่ spoil อ่ะโอ้โหเครื่องหมายตกใจนี่มารัวๆเลยนะครับก็ต้อง spoil สิครับผมทำคลิปมากี่สิบคลิปมาตั้งหลายคลิปแล้วผมก็ spoil ของผมประจำนะครับน้องจะตื่นเต้นทำไมครับพี่ไม่ได้ spoil ครั้งแรกซะหน่อยครับ <laughs> ยังไม่ชินอีกเหรอโอเคครับผมถ้ายังไม่ชินก็ไปย้อนดูคลิปแรกๆของผมเลยก็ได้นะครับคือผมก็ spoil มาแม่งตั้งแต่ต้นๆแล้วล่ะครับมีอะไรผมก็ spoil หมดนะครับเป็นสไตล์ของผมนะครับก็ไปดูมาให้หมดนะครับดูแล้วก็ทำใจให้ชินซะนะครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าพี่ซันจิจะตายใช่ไหมครับ น้องครับอย่าพูดอะไรที่มันน่ากลัวอย่างนั้นเลยครับขนาดเอสเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับว่ามันจะตายครับอาจารย์โอดาคือให้ลูฟี่ช่วยเอสได้แล้วครับยังจะเขียนให้เอสนั้นกลับไปตายอีกนะครับเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ น้องมาพูดว่าซันจิจะตายนี่พี่รู้สึกเสียวๆนะเอาเป็นว่าถามผมนะผมไม่รู้หรอกว่าอาจารย์โอดาเขาจะให้ตายหรือไม่ตายแต่ใจผมเนี่ยผมไม่อยากให้มันตายแล้วครับให้ตัวซันจิเนี่ยอยู่กับแก๊งหมวกฟางไปนานๆไปจนถึงตอนจบนะครับให้ซันจินั้นค้นหาออบูได้ตามฝันของเขาดีกว่าฮะอย่าให้ตายเลยครับผมมันสะเทือนใจนะฮะแค่เอสตายนี่ก็สะเทือนใจพอแล้วนะอย่าให้ซันจิมาตายอีกเลยฮะพี่ผลของโซเนียและมารินโกเป็นผลปีศาจครึ่งคนครึ่งสัตว์ใช่ไหมครับผลปีศาจครึ่งคนครึ่งสัตว์มันก็คือสายโซออนนะครับจริงๆแล้วเขาเรียกว่าโซออนนะเรียกว่าโซออนดีกว่าจะได้ไม่งงกันนะฮะผลปีศาจของน้องเล็กนะครับมารินโกเนี่ยเป็นผลปีศาจงูจงอางครับแล้วก็ผลปีศาจของโซเนียครับนั่นก็เป็นผลปีศาจงูอนาคอนด้านะฮะโอเคนะครับก็บอกไว้จะได้รู้กันนะฮะปีของโซโลเนี่ยเป็นปีไหนหรอปีนี้ก็เป็นปีของซันจิไปแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าซันจิก็มีบทบาทเด่นเลยทีเดียวนะครับครอบครัวนะฮะก็ปรากฏขึ้นมานะฮะ <laughs> มีเรื่องราวจะให้ซันจินั้นแต่งงานกันด้วยนะครับถือว่าเป็นบทเด่นเลยทีเดียวนะฮะในปีนี้ส่วนปีของโซโลก็ผมจะรู้ไหมครับผมไม่ใช่คนเขียนนะครับก็เดาว่าอาจจะเป็นปีนี้ก็ได้นะก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ภาควาโนะคุนิครับมีเหล่าซามูไรมากมายครับก็อาจจะทำให้โซโลเนี่ยดูเด่นขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือแบ่งเป็นแบบก๊กๆไงซันจิเด่นไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็ไปถึงคิวโซโลบ้างอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะอันนี้ก็เดานะเพราะตอนนี้คือมันแบ่งแบบว่าเป็นยิบเป็นย่อยไงแบ่งกันเป็น4ทีมกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าในภาคของวาโนะคุนิเนี่ยที่โซโลล่วงหน้าไปก่อนเนี่ยโซโลจะเป็นบทเด่นกับเขาบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไคโดคือออสหรือเปล่าเห็นมีเขาเหมือนกันเลยอย่าด่าผมนะผมแค่แสดงความคิดเห็นเฉยๆก็มีหลายคนนะที่ตั้งข้อสังเกตว่าเขาของไคโดเนี่ยมันเหมือนเขาของออสเลยนะฮะเฮ้ยมันจะใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับออสหรือเปล่าจริงๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคือร่างกายของไคโดนี่แม่งก็สูงใหญ่คล้ายๆออสเลยนะฮะมีเขาเหมือนออสอีกนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอการเปิดเผยอีกทีนะครับว่าไอตัวไคโดเนี่ยครับมันคือตัวอะไรกันแน่ครับเพราะว่าไคโดเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ใช่มนุษย์นะมันถูกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับมันอาจจะเป็นเผ่าเดียวกับออสก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะต้องรอข้อมูลจริงๆนะฮะรอข้อมูลจากเรื่องหลักเนี่ยเปิดเผยมาอีกทีนะฮะของ Baby Five มันเขียนว่า98ล้านเบลีแต่พี่บอกว่า94ล้านเนี่ยกูงงน้องครับไม่ต้องงงครับพี่บอกผิดเอง <laughs> ค่าหัวของ Baby Five ในคลิปที่ผมทำนั่นก็คือคลิป อันดับค่าหัวโจรสลัดหญิงใช่ไหมครับผมเขียนว่า98ล้านเบลีค่าหัวของ Baby Five แต่ดันทะลึ่งพูดภาคในคลิปพูดเสียงในคลิปว่า Baby Five มีค่าหัว94ล้านเบลีโอเคมันจะทำให้หลายๆคนสับสนนะโอเคผมขอแก้ข่าวตรงนี้เลยนะครับว่าค่าหัวของ Baby Five เนี่ย98ล้านเบลีนะครับ <laughs> จะได้ไม่งงกันนะครับแล้วขอโทษนะครับที่ดันทะลึ่งพูดผิดพูดถูกไปนะฮะเป็นอย่างนี้ประจำเลยนะครับติดมึนนะโอเคคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าฮะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสมูทตี้เนี่ยค่าหัวเท่าไหร่ครับสมูทตี้ค่าหัวเท่าไหร่ค่าหัวของสมูทตี้ก็คือ932ล้านเบลีนะครับและน้องไปอยู่ไหนมาครับไอตัวสมูทตี้เนี่ยพอเปิดตัวขึ้นมามันก็มาพร้อมกับค่าหัวเลยนะ <laughs> หยอกเล่นฮะหยอกเล่นครับล้อเล่นแซวกันเล่นนะฮะก็ค่าหัวของสมูทตี้ก็อย่างที่บอกนะครับ932ล้านเบลีครับผมคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเวอร์โก้เนี่ยเก่งกว่าซันจิเหรอ จากการที่ได้สู้กันครั้งหนึ่งนะครับระหว่างเวอร์โก้กับซันจิเนี่ยผมเดาว่าเวอร์โก้เก่งกว่าซันจินะครับคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าแสดงว่าบิ๊กมัมเนี่ยเอาวิญญาณไปยัดใส่ก้อนเมฆน่ะสิใช่ปะ อันนี้ก็มีเหตุผลนะครับเพราะตอนแรกผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าเอ้าไอตัวบิ๊กมัมเนี่ยมันกินผลปีศาจโซลุเข้าไปเป็นผลปีศาจที่เกี่ยวกับวิญญาณแล้วคือมึงไปเอาพลังอะไรมาเรียกพระอาทิตย์กับเรียกเมฆสายฟ้าได้มึงอะไรของมึงเนี่ยคือก็งงเหมือนกันไงแต่ก็มีคนหลายคนอ่ะบอกว่า ก็มันก็เป็นไปได้ว่าบิ๊กมัมเนี่ยเอาวิญญาณไปใส่นู่นใส่นี่ได้มันก็น่าจะเอาไปใส่พระอาทิตย์แล้วก็เอาไปใส่เมฆได้ใช่ไหมฮะมันก็เลยสามารถเรียกเมฆสายฟ้าได้เรียกพระอาทิตย์ได้เอามาคอยช่วยเหลือเอามาเป็นพลังให้ตัวเองฮะก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับถ้าเกิดว่าคิดตามหลักความเป็นจริงของผลปีศาจนะเพราะว่านอกจากหนวดดำเนี่ยครับคือมันยังไม่ปรากฏคนไหนเลยนะครับที่มีความสามารถของผลปีศาจได้ถึง2ผลนะฮะเพราะฉะนั้นครับบิ๊กมัมเนี่ยก็น่าจะกินผลปีศาจแค่ผลเดียวครับส่วนไอ้เรื่อง เมฆสายฟ้ากับพระอาทิตย์ที่บิ๊กมัมเรียกมาได้เนี่ยก็น่าจะเอาวิญญาณเนี่ยครับเอาไปใส่ก้อนเมฆแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเงื่อนไขที่สามารถเอาวิญญาณไปใส่เมฆสายฟ้า หรือว่าเอาไปใส่พระอาทิตย์ แล้วก็เรียกมาใช้งานได้นะครับมันใช้พลังวิญญาณขนาดไหนครับมันอาจจะมีเงื่อนไขในการใช้ระดับหนึ่งก็ได้นะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นครับจะกลายเป็นว่าตัวบิ๊กมัมเนี่ยเอาวิญญาณไปใส่อะไรก็ได้ แล้วก็สั่งให้มาเป็นพวกตัวเองมาเป็นลูกน้องตัวเองหมดเลยครับมันจะโกงไปนิดนึงนะฮะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเฮ้ยมึงนี่แม่งพูดมากว่ะศาสตร์เอ้ยทำไมมึงพูดมากอย่างงี้วะพูดแม่งไม่หยุดเลยเอ้าก็ผมทำคลิปภาคการ์ตูนนะครับไม่ให้ผมพูดเยอะๆพูดมากๆแล้วจะให้ผมทำอะไรฮะจะให้ผมส่งรหัสมอสลงในคลิปหรือยังไงครับเอาไหมเอารหัสมอสลงคลิปเอาไหมแล้วก็ไปแกะกันเองไงว่าผมพูดอะไร <laughs> ล้อเล่นฮะล้อเล่นก็คนทำคลิปมันก็ต้องพูดเยอะๆสิครับไม่ให้พูดแล้วให้ผมทำอะไรล่ะครับ นี่โซโลมันใช่ผลปีศาจหรือเปล่าครับโซโลไม่ได้ใช้ผลปีศาจแน่นอนนะครับเขาเป็นนักดาบนะครับเป็นนักดาบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับไม่ได้มีการกินผลปีศาจแต่อย่างใดเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปว่าไงครับเอ้าคอมเมนต์ต่อไปว่าไงโอเคงั้นคอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่าสมูทตี้จะตกหลุมรักลูฟี่ไหมครับหน้าอย่างสมูทตี้เนี่ยครับค่าหัวมันปาไป900ล้านแล้วนะครับผมว่ามันจะฆ่าลูฟี่มากกว่า <laughs> มันคงจะไม่มาตกหลุมรักลูฟี่หรอกครับถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องแรงรักใคร่ๆเนี่ยน่าจะไประแวงตัวซันจิมากกว่านะครับว่าหลังจากที่อกหักจากพุดดิ้งแล้วเนี่ยมันจะมาตกหลุมรักสมูทตี้หรือเปล่าครับอันนี้น่าคิดมากกว่าครับแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้มากกว่า <laughs> แต่เรื่องที่ว่าลูฟี่จะไปรักใครหรือว่าใครจะมารักลูฟี่เนี่ยผมว่านอกจากโบอาแฮนค็อกแล้วเนี่ยคงไม่มีใครมาชอบลูฟี่แล้วล่ะฮะโอเคครับผมนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ20กว่านาทีนะครับเป็นคลิปที่นานพอสมควรเลยนะฮะโอเคครับผมก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดสั่นระฆังด้วยนะครับผมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ